หวานหวาน นะ สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย ลุงป้าน้าอาผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลเน้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kar V.P แล้วก็สบายดีผู้ติดตามเก่า สบายดีผู้ติดตามใหม่ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลย มื้อนี้ก็มีเมนูพิเศษก็คือหมากม่วงสุกพี่น้อง เป็ดออกมาแต่ต้น สิพาพี่น้องนะมากินข้าวเที่ยงกับหมากม่วงพี่น้อง ข้าวเหนียวกับหมากม่วงก็คือมะม่วงไข่ เพิ่งเป็ดออกมาแต่ต้นนี่แหละพี่น้อง มาเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ฝนก็กำลังมาแหละ เอาหน่วยใดก่อน เอาหน่วยใหญ่ๆก่อนนะ เอาหน่วยตัวมันอันนี้ก่อนมา กับข้าวเหนียวกับไข่ถ่าเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องนี่ มะม่วงไข่พี่น้อง จีกๆนี่ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ พี่น้องที่สำคัญอย่าลืมเด้อ เบิ่งคลิปกันแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือหลายๆคนถามกลับมาว่าเป็นหยังคือบ่เห็นคลิปเจ้าเนาะ ทั้งๆที่ติดตามแล้ว ก็คือพี่น้องอะกดติดตามแล้ว แต่พี่น้องบ่ได้กดกระดิ่งเนาะ ก็คือถ้าเรากดกระดิ่ง เลือกรับการแจ้งเตือนทั้งหมด มันจะเห็นเวลาที่กาอัพคลิปเด้อพี่น้องนี่ ขออนุญาตใส่มือมากินกับข้าวเหนียวเฮานี่แหละ มันก็แดดเนี่ยพี่น้อง แดดกะฮ้อน ช่วงนี้หมากทุเรียนมาแฮง บ่มีเงินซื้อก็เลยว่ากินหมากม่วงแทน โอ้ย มื้อนี้กากินผู้เดียวพี่น้อง แม่บ่อยู่ แม่เมือเฮือน แม่เมือเฮือน แล้วก็เลยว่ากินข้าวผู้เดียว พี่น้อง มันสิออกส้มๆหวานๆ แดดก็ส่องใส่แล้วจัง ตัวนี้บ่ได้หยาดโบกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอันนั้นนี้ หาเลือกหน่วยสุกๆ <laughs> นี่ อันนี้ก็สุกพี่น้อง จีกจังซี่แล้วได้นี่นะ หมากม่วงไข่ เฮาสิกินจังซี่ บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิติดลิขสิทธิ์บ่พี่น้อง เพราะว่ามันมีงานดองเนาะ ใกล้แล้วเขาจะเปิดเพลง ขออย่าติดลิขสิทธิ์เด้อ เพราะข้อยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง จีกเสียงกรวบๆ เอาไว้สิตกเลย มาหน่วยต่อไปพี่น้องหน่วยที่สอง พ้นมาแล้ว เสียวกินเสียวปบ ขออนุญาตจูบมือเด้อ หาบอลโป้งก่อนโป้งนี่ก็ได้ อาเมียนกาในต่อ มาหน่วยต่อไปบ่ว่าหลายใหญ่ห่างอยากกินข้าวแห้ง ตอนนี้กะ 12 โมงปลายๆแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ มื้อนี้เหงาๆพี่น้องอีแม่บ่อยู่ แซ่บ มื้อนี้กินข้าวผู้เดียวโอ้ย หน่วยที่เท่าไรแล้วพี่น้องบัดนี้ ขออนุญาตเอาอันนี้ไปทิ้งก่อน <laughs> เอาอันนี้แม่นกาบมันกับพวกมันนี่ก่อน มาหน่วยที่5แล้ว และฝนมาแล้วสงสัยอันนั้น ฝนหยิบแล้วบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องนั่งอยู่ในห่มม่วงอันนี้ก็ มะม่วงตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้อันนั้นเถื่อ ยังบ่ได้หมากได้หยังเลย นี่ อันนี้งามๆพี่น้องเบิ่งกล้องโฟกัสอยู่บ่นี่ พี่น้องเสียดายแต่บ่แม่นมะม่วงกอซอคันมะม่วงกอซอสิยัดโบกเลยแหละ แม่ก็อยากเข้าห่มนะ น้ำก็ให้กินยังห้อง <laughs> สงสัยอยากพบผล กับข้าวเหนียว หาหน่วยชุกๆพี่น้อง ม่วงๆเลย พ้นมาแล้วเขียวกินเขียวปบได้ ให้แต่บ่มีผ้าห้องผ้าเหลื่อม หรือว่าเหลื่อมแต่บ่เห็นบ่ พี่น้องมือกะบ่เป็นหยังขออนุญาตเด้อ สีดำๆมาพี่น้อง ของข้าวกับมะม่วง แซ่บหลาย หมดกะจิมาตึกพี่น้องเอ้ย ซีดออกก่อน มือมันหล่น มือหล่นตีนล่ะ สิหมดเลยเด้อพี่น้อง ต้องจีกจั่งซี้ มันจีกง่ายๆเด้ มะม่วงไข่เนี่ย เราต้องกินจั่งซี้ คันมะม่วงกอซอเลยต้องยัดโบกลูกเดียวจึงแซ่บ ตัวนี้เลยจีก เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง มาจ้ะ บ่ว่าหลายยายห่าง เคี้ยวกินเคี้ยวอันใดได้ผลมา เคี้ยวกินแล้วกะเคี้ยวไปเสียสวนมันพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาถี่ๆเลยเสียไวๆ แล้วพาไปหว่านกล้าหว่านบุกนำ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง สิกินแบบนี้ เพราะว่ากินหมากม่วงมันต้องแบบอันแบบนี้แน่ฮะ หวานคักพี่น้อง หวานๆ มันๆ ได้มะม่วงไข่ คักอีหลี มา บ่ยอมแพ้ เอาอีกหน่วย ฝนก็ยังตกบ่แฮง เอาอีกหน่อยหนึ่ง เหื่อจนแตกจนแตกพี่น้องเอ้ย พู้น คันอยากกินหมากทุเรียนก็หาคิดอันแบบวาดภาพนะพี่น้อง จินตนาการไปว่าตัวนี้เป็นหมากทุเรียน กำลังแกะหมากทุเรียนอยู่ตอนนี้ หวานหวาน นะ แซ่บพี่น้อง <coughs> กินจะเป็นไอ เอาอีกหน่อยหนึ่ง ยังบ่อิ่ม คือว่ากินไปได้แฮงแม่ แฮงแซ่บแฮงมันพี่น้อง ฝนก็มาแฮง เข้าหมดหน่อยหนึ่งจึงสิพอ ก็จีกขวกๆ พี่น้อง คันบ่แม่นมือตัวเองบ่กล้ากินเลยพี่น้องเอ้ย ดูดไปได้ก็คือว่ายังแซ่บเอาอีก พี่น้องเบิ่งยามใดก็เสียงตู้มีแต่เพิ่นเอาผัวเอาเมีย เจอไปสิเสียงตู้อยู่เฮือนตัวเอง <laughs> เหมือนสาพี่น้อง เอาเลยว่าสิเอาสุดท้ายก็บ่สุดละเอาอีกหน่อยเบิ่ง มันคือว่าแบบแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอาอีกหน่อยมะ อันแซ่บอีหลีเด้นี่ฮะ พี่น้องเอ้ย แซ่บอาหารบ้านๆเฮาแบบนี้แหละ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนี่แล้วตอนแลงพู้นอีกแล้วนี่จังสิอยากอีก กินมะม่วงมื้อหลายหน่วยแล้ว อ่ะหมากสุดท้ายพี่น้องเอ้ยสุดท้ายอีหลีบ่ตั๋วบ่ต้มบัดนี้ มาพี่น้องเบิ่งคลิปกันแล้วอย่าลืมเด้อกดแชร์ให้ไก่เด้อกดไลค์ให้กันเด้อ แซ่บคัก หาบ่อนเช็ดมือก่อนพี่น้องพี่น้องมาฮอดนี้กะสิขอจบคลิปแล้วเด้อกินอิ่มแล้วพี่น้องฝนก็กำลังมาอยู่ฮ้อนก็ฮ้อนมื้อนี้กินตากแดดเนี่ยพี่น้องเอ้ยแล้วก็กินข้าวผู้เดียวเนี่ยมื้อนี้ ขอขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมเบิ่งคลิปกาแต่ต้นจนจบเบิ่งแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อเพื่อจะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้า